ตัวอย่างที่ 11 จุด D 13 จุด E 36 และจุด F -1,5 เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน AB BC และ CA ตามลำดับ แล้วจงหาพิกัดของจุด A นะคะ ขั้นแรกนะคะ นักเรียนอาจจะทำการวาดรูปก่อนเนาะ คร่าวๆนะคะ จะได้เข้าใจรูป จุด D ก็คือ 1 3 x เป็น 1 y เป็น 3 จุด E คือ 3 6 x เป็น 3 y เป็น 6 1 3 โอเค ประมาณนี้นะคะ E 3 6 แล้วก็จุด F คือ -1 5 x เป็น -1 y เป็น 5 ประมาณนี้นะคะ จุด 3 จุดนี้นะคะ ให้นักเรียนนึกถึงนะคะ ว่าจุด 3 จุดนี้คือจุดกึ่งกลางถูกไหมคะ นึกถึงรูปสามเหลี่ยมเนาะ สมมติ A B C จุดกึ่งกลางคือตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการวาดรูปนะคะ รูปของเรานะคะ รูปของเรานะคะ เป็นการวาดเพียงคร่าวๆเนาะ ก็อาจจะสเกลไม่ค่อยตรงบ้าง แต่รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขยับหน่อย โอเค แล้วเขาก็บอกว่า D เป็นจุดกึ่งกลางของ AB นะคะ เพราะเขาพูดตามลำดับนะคะ B B B อยู่ไหน ขอเขียน F ก่อนนะคะ ลืม จุด F ของเราคือ -1 5 จุด D เป็นกึ่งกลางของ AB B D dog ก็คือตัวนี้นะคะ A B แล้วก็จุด E คือจุดกึ่งกลางของด้าน BC B แล้วก็ C นะคะ แล้วก็จุด F เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน CA ก็ถูกนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ได้รูปมาแล้วเนาะ เราทำการมาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ จากนะคะสมบัติจากทฤษฎีบทของการหาจุดกึ่งกลางนะคะ มีสูตรว่าด้วย x bar y bar มีค่าเท่ากับ x 1บวก x 2ส่วนด้วย 2 แล้วก็ y 1บวก y 2ส่วนด้วย2เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็เริ่มนะคะ ต่อไปอันแรกก่อนนะคะ จุด d dog ก่อนนะคะ จุด d dog ก็จะได้เป็น 1 3 เท่ากับ 1 3 นะคะ เกิดมาจากจุด A กับจุด B ครูขอกำหนดให้จุด A คือ x 1 y 1 ละกัน จุด B คือ x 2 y 2 นะคะ แล้วก็จุด C คือ x 3 y 3 นะคะ เริ่มนะคะ จุด D เกิดมาจากจุด A กับจุด B นะคะ ซึ่งก็คือใส่สูตรเข้าไปจะกลายเป็น x 1บวก x 2ส่วนด้วย 2 นะคะ แล้วก็ y 1 y 1บวก y 2ส่วน 2 นะคะ ต่อไป จุด E นะคะ ถ้าจุด E ก็เกิดมาจากจุดกึ่งกลางระหว่าง B กับ C นะคะ ซึ่ง B ก็คือ x 2 y 2 C ก็คือ x 3 y 3 นะคะ ก็จะกลายเป็นแทนลงไปในสูตร ในทฤษฎีนะคะ ก็จะกลายเป็น 3 6 เท่ากับ x 1บวก x ขอโทษค่ะ ต้องเป็นอะไรลูก x 2บวก x 3ส่วน 2 กับ y 2บวก y 3ส่วน2นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือจุด f เนาะ ซึ่งจุด f นะคะ เกิดมาจาก -1 5 เท่ากับจุด f ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ซึ่งเกิดมาจาก x 1กับ x 3เนาะ บวก x 3ส่วนด้วย 2 กับ f เกิดมาจาก y 1กับ y 3นะคะ y 1บวก y 3ส่วน2นะคะ ทีนี้นะคะ เราจะเริ่มทำการพิจารณานะคะ ขอทำให้มันจัดพื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะทำการพิจารณาค่า x ก่อนเนาะ พิจารณาค่า x ถ้าพิจารณาค่า x นะคะ ทีละอัน ถ้า x เป็น 1 นะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x มีค่าเป็น 1 เท่ากับ เขียนผิดค่ะ x มีค่าเป็น 1 เท่ากับ x 1บวก x 2ส่วนด้วย 2 อันนี้ครูจะให้เป็นสมการที่ 1 นะคะ ต่อไปจุด e นะคะ ก็คือ x เป็น 3 นะคะ เกิดมาจากตัวนี้ x เป็น 3 มีค่าเท่ากับ x 2บวก x 3ส่วนด้วย 2 นะคะ เป็นสมการที่ 2 นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ ของ f ก็คือ x มีค่าเป็น 1 ลบ 1 นะคะ เกิดมาจาก x 1บวก x 3นะคะ ส่วน 2 นะคะ เป็นสมการที่ 3 นะคะ ทีนี้นะคะสมการที่ 1 ของเรากับ 1 2 3 จริงๆแล้วอ่ะ เราอาจจะจัดรูปได้ดีกว่านี้นะคะ ขอขยับก่อน ขอจัดรูปเลยกันนะคะ ทีละอัน อันนี้นะคะ เราก็จับ 2 นะคะ เดิมทีมันคือหารก็เอาไปคูณก็กลายเป็น 2 เท่ากับ x 1บวก x 2 เนาะ อันนี้ให้เป็นสมการที่ 1 นะคะ ขยับมา ถัดไปนะคะ ขยับตัวนี้แป๊บนะคะ สมการที่2จริงๆสามารถจัดรูปได้เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ ก็คือนำ2เดิมทีคือหาร พอจัด กำจัดมันก็ย้ายไปฝั่งหนึ่งกลายเป็นคูณ กลายเป็น6มีค่าเท่ากับ x 2บวกด้วย x 3นะคะ ตรงนี้ก็ให้เป็นสมการที่2ไป แล้วก็สมการสุดท้ายคือสมการที่3ก็จัดรูปเพิ่มอีกหน่อยนึงนะคะ ก็กลายเป็นลบ2เท่ากับ x 1บวก x 3นะคะ ให้เป็นสมการที่3ไปนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนดูนะคะ3สมการ3ตัวแปรถูกปะคะ อันนี้ตัวนี้มี2ตัวแปรก็คือ x 1 x 2อันนี้ x 2 x 3 x 1แล้วก็ x 3 3สมการ3ตัวแปรนะคะ สามารถหาค่าได้นะคะ ด้วยการนะคะ ทำทีละอัน ขั้นแรกเราอาจจะกำจัดนะคะนำ1กับ2มาจัดการกันด้วยการลบก็ได้ค่ะ ถ้าลบตัวนี้มันเหมือนกันใช่ไหมคะ x 2มันก็จะหมดไปนะคะ เราก็จะเขียนว่านำนะคะ นำ สมการที่1ลบสมการที่2ก็จะกลายเป็น อันนี้ก็ ลบกันหมดไป ก็จะกลายเป็นเหลือ2ลบ6ได้ลบ4เท่ากับ x 1ลบ x 3นั่นเอง ซึ่งสมการตัวนี้นะคะ กับสมการตัวนี้เหลือแค่ x 1กับ x 3 x 1กับ x 3เราสามารถจัดการได้อีกนะคะ อันนี้ครูให้เป็นสมการที่4ไปแล้วกันนะคะ ก็จะกลายเป็น นำสมการที่3มาบวกกับสมการที่4ถ้าบวกกันแสดงว่า เราจะกำลังกำจัด x 3เนาะ บวกกันนะคะ ก็กลายเป็นลบ4บวกกับลบ2ก็กลายเป็นลบ6เท่ากับ x 1บวก x 1เป็น2 x 1 x 1จึงมีค่าเท่ากับ6ลบ6ส่วนด้วย2หรือเท่ากับลบ3นั่นเอง ทีนี้พอเราได้ x 1มาแล้วเราก็นำ x 1นะคะ นำ x 1แทนในสมการที่ 4 ก็ได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นลบ4เท่ากับลบ3ลบ x 3นะคะ จัดการกับลบ3ด้วยการไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยการนำไปบวกก็ได้เป็นลบ4บวก3คือลบ1เท่ากับลบ x 3หรือ x 3มีค่าเท่ากับ1นั่นเอง จากนั้นถ้าครูตอนนี้ครูได้นะคะคำตอบของครูก็คือ x 1ของครูคือตัวนี้ x 2 x 3ของครูตัวนี้ ฉะนั้นครูจะหา x 2นะคะ ด้วยการนำ x 1แทนในสมการที่1ละกันนะคะ เพราะว่า x 1อยู่นี่แล้วเราก็มีข้อมูลตัว เราต้องการ x 2เนาะ แล้วเรามีข้อมูล x 1นะคะ ได้เป็น2เท่ากับ x 1คือลบ3บวกกับ1นะคะ บวกกับ x 2ก็ได้เป็น5เท่ากับ x 2นะคะ หรือ x 2เท่ากับ5นะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะทำการพิจารณาค่า y บ้าง เดี๋ยวขอขยับหน่อยนะคะ นะคะพิจารณาค่า y จริงๆก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือจากจุด A นะคะ จุด D dog ถ้า y ของเรานะคะ ก็คือ 3 ซึ่งมีค่าเท่ากับตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น 3 เท่ากับ y 1บวก y 2ส่วนด้วย 2 จัดการ 2 เอาไปคูณ ก็จะกลายเป็น 6 เท่ากับ y 1บวก y 2 อันนี้ให้เป็นสมการที่ 5 นะคะ ต่อไป จุด E บ้าง ค่า y คือตัวนี้นะคะ จุด E ก็คือ 6 มีค่าเท่ากับ y 2บวก y 3ส่วนด้วย 2 นะคะ จากการ 2 ไปคูณนะคะ ก็จะกลายเป็น 12 เท่ากับ y 2บวก y 3เป็นสมการที่ 6 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ 5 กับตัวนี้นะคะ ก็กลายเป็น 5 เท่ากับ y 1บวก y 3ส่วนด้วย 2 นะคะ หรือ 10 เท่ากับ y 1บวก y 3นั่นเอง ทีนี้เราจะทำการนำนะคะ นำ 1 ลบ 2 เหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็นสมการที่ 1 คือตัวนี้ ลบออกด้วยสมการตัวนี้ แสดงว่า y 2หายไป ก็เหลือ y 1ลบ y 3ครูเขียนเลขสมการผิดนะคะ ต้องเป็น 5 กับ 6 อันนี้เป็นสมการที่ 7 ลืมเขียนนะคะ อันนี้ก็เป็น y 1ลบ y 3แล้วก็ 5 สมการที่ 5 ลบกับสมการที่ 6 เป็น 6 ลบ 12 ก็คือลบ 6 นั่นเอง อันนี้ให้เป็นสมการที่ 8 นำต่อไปนำ 8 7 บวก 8 ได้เป็น 10 บวกลบ 6 ก็กลายเป็น 4 เท่ากับ 2y 1 เนาะ เพราะ y 1 กับ y 1 บวกกัน ส่วน r 3หมดไป ฉะนั้น y 1 ของหนูมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง พอได้ y 1 มาแล้วก็นำนะคะ นำสมการที่ 5 ละกันนะคะ แทน y 1 ในสมการที่ 5 ก็จะกลายเป็น 6 เท่ากับ y 1 บวก y 2 เป็น12นะคะดูผิด ถูกแล้ว นี่สมการที่5เอา y 1เข้าไปแทนถ้า y 1เข้าไปแทนคือเลข2ถูกไหมคะ ต่อไป y 2จึงเท่ากับ4นั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะคือนำ y 1แทนในสมการ ต่อไปนำ y 1แทนในสมการที่6นะคะ ก็จะกลายเป็น12เท่ากับ y 2ไม่ได้นะคะไม่มี y 1ต้องเป็นสมการที่7ก็ได้เป็น10เท่ากับ y 1คือ2บวกกับ y 3ไม่รู้ ก็ใส่ไปคือสิ่งที่ต้องการหา ฉะนั้น y 3จึง y 3เท่ากับ8นั่นเอง พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะสรุปคำตอบได้แล้ว เราก็เขียนนะคะ ดังนั้น พิกัด ของ จุด A B C จุด A คือ x 1ก็คือ -3 y 1คือ2จุด B นะคะคือ x 2คือ5 y 2คือ4แล้วก็ c เท่ากับ x 3คือ1 x 3คือ8นะคะ เป็นอันเสร็จ